สามารถซื้อตั๋วที่หน้างานก็ได้ หรือเราจะซื้อผ่านแอปพลิเคชัน Klook ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ราคาอันนี้ต้องแนะนำว่าให้เช็คราคาก่อนค่ะ เพราะว่าราคาจะแตกต่างกัน ของพวกบีจะจองตั๋วนะคะผ่านแอป Klook ซึ่งตัวนี้จะมีส่วนลดให้ด้วยนะคะ ก็คือตกเฉลี่ยอยู่ที่คนละ 1,300 กว่าบาท ราคานี้เป็นค่าตั๋วไปกลับ แต่ว่าไม่รวมค่าอาหารบุฟเฟ่ต์ไม่รวมค่าตั๋วรถรางจากยอดเขาลงมาที่เคเบิลคาร์ ถ้าเกิดใครนะคะอยากจะซื้อเพิ่มสามารถซื้อเป็นเซ็ตโปรโมชั่นอีกแบบหนึ่งได้ ค่าตั๋วของบีนะคะ รวมทั้งหมด 1,515 บาท เราจะซื้อตั๋วจากยอดเขาเพิ่มเติมอีก 155 บาทค่ะ เมื่อถึงที่หมายเราจะไปต่อที่เคเบิลคาร์กันต่อค่ะ จุดนี้เราจะถ่ายรูปกันหน้ารถรางเพื่อเป็นที่ระลึกกันก่อน ในส่วนของการเดินเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าบางคนที่เคยดูมาก่อนหน้า เขาบอกว่าเดินเยอะมาก แต่พอบีมาดูทุกคนมันจะมีทางสองทาง ถ้าเกิดเราเดินออกไปด้านนอกนะคะ แล้วก็ไปขึ้นอีกทางหนึ่งก็คือจะต้องเดินไกลมากๆ แต่ถ้าเกิดเราเดินขึ้นมาอีกทางหนึ่งนะคะ ชั้น G จะเดินไม่ไกลมากค่ะ แต่ว่าบีไม่ได้ออกไปถ่ายรูปด้านนอก เนื่องจากว่าหมอกเยอะมากๆทุกคน บรรยากาศข้างนอกเราก็จะไม่ค่อยเห็นนะคะ เราก็เลยจะต่อแถวเตรียมตัวขึ้นไปข้างบนกันต่อ ณ วันที่เราไปนะคะ มีรถทัวร์มาลงเยอะมาก เพราะฉะนั้นใครที่มาช่วงเช้าอาจต้องทำใจสักเล็กน้อยค่ะ แต่แนะนำถ้ามาช่วงบ่ายๆที่เราลงมานี่คือคนน้อยมากๆแล้วค่ะ